สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กนะคะ นานแล้วไม่ได้เจอกันค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาส่องหาเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ แล้วก็จะพาชมบรรยากาศ ป่าเป็นป่าธรรมชาติช่วงนี้เป็นป่าที่แบบว่า เออ กำลังร่วงโรยใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ
อือหือ
ดอกตะมุตะมิเลยจ้ะ โอเค
อืมสวยมาก
อืมสวย อืมเห็ดผึ้งนะคะ เนี่ย กรุบๆเลยค่ะ อืมเนี่ยตรงนี้ดอกหนึ่ง อุ้ย
โอ้สองดอกเล็ก มันข้ามสายตาพี่ไปได้ไง
เนี่ย เนี่ย สองดอกนะคะ เป็นช่อสวยมาก โอ้โห เห็ดเปียกน้ำหมดเลย
เจออย่างสวยเลย
อุ้ยตัวเองเหยียบหรือเปล่านะไม่ใช่
ไหน อุ้ย
นี่ไง
ก็พี่แกนั่นแหละเจอ
โอ้ยนี่ไง
แต่ เออนี่ไง
นี่
เล็กโอ้ย
นี่
เฮ้ยมันกำลังออกสุดยอดอ่ะ
อุ้ย อุ้ยนี่
อืมดู
นี่ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
โอ้ย
วันนี้เป็นตากล้อง
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้
อ่ะ
อุ้ยนี่ โอเคถ่ายยังกดยัง
ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้วพี่
เป็นสองมือเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
นี่
ดู
อ่ะบีซี
สุดยอด
บีซี
อันนี้เสียอีกวันหนึ่ง
โอ้ยมันสวย
อืม กำลังตะมุตะมิเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
งามมากเลยเห็นไหม เห็ดผึ้งนะคะกำลังออกค่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยอือหือสวย
มาโชว์นะ
เนี่ย นี่ ใส่ถุงมือผิดข้างหรือ
เลย โอ้ยแล้วมันกำลังขึ้นทั้งนั้น
อ้าว
เนี่ยถ้าได้แดดอีกสักสองวัน
อุ้ย แต่
เละ วันไหนอากาศดีๆอะเดินสำรวจเผื่อเจอป่าเห็ดนะ มาดู ดูดู โอ้ตะมุตะมิ
เห็ดหนังไก่
เห็ดหนังไก่
อืม อืม
นี่เห็ดผึ้ง อืมเหม็นเกลือเนาะ
เนี่ยดอกอันนี้น่ะ นี่มีเห็ดผึ้งด้วยนะคะ เนี่ย หนอนกิน
นอนกินเหรอ
อืมแต่โอเคอยู่ แน่นเป๊ะเลย ปอกปอกปอก โอเคอยู่ ขอบคุณค่ะ
โอเค
นี่อีกนี่อีกโอ
โอ้ ยมันมีสวยมากสี่ดอกปกติแต่มี
้ ยขาวอวบค่ะ ขาวดวบขาวอวบ
อือหืองามมากเลยดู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 
เนาะ
แม่ลูกแม่ลูกคู่กัน
เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดงบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้เห็ดดำนะคะ เห็ดแต่ดำ เห็ดแต่ดำค่ะ โอ้โห เป็นกอสวยมาก บรรยากาศในป่านะคะ สีเหลืองสวยมาก เยอะมาก แต่ทำไมมันไม่โตอ่ะ เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะ ดูสิ เห็ดทัชคันเตเลนนะคะ แต่มันไม่ยอมโตเลยค่ะ เป็นอาทิตย์แล้ว เยอะมาก นู่นข้างในก็เยอะแยะเลย เหลืองเต็มป่าเลย โอเค นี่นะคะ เยอะมาก แต่ไม่ยอมโตเลยค่ะ ดู ขนาดทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ แต่มัน ก็ไม่ยอมโตให้
นี่ดอกเนี้ย อือหือขาแข็งปักเลยน้องเล็กดูสิเนี่ย
สวยมากเลยเนาะ
งามหลายด้วยอุ้ยด้วย
อือหือ
อย่างงามเลย
อือหือ
งามเหมือนคนเก็บเลย
อือฮึ
สวยบรรยากาศ เอ่อ
ตอกอ้วน
หนู
เสื้อ
ตุ๊ปุ๊เลยเห็นไหม
หนูว่ามันสวยเหมือนหนู
ขาขาแข็งปักเลย
เสื้อสีเหลือง
อืม
บรรยากาศด้านหลังก็เหลือง
สวยๆ
งาม
น่ะดูดูดิ
เห็ดก็สวย โอ้ย
อู้แข็งปักเลย
งามอีหลีเนาะพี่เนาะ
งามไม่ดีเนี่ย
อืม
อืม
อืมพี่ เออ บรรยากาศรู้สึกหลงรักป่าเลย โอ้ย สวยมากดู มีเห็ดตาดำแล้วก็ เห็ดผึ้งนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดทัดคันเตเรนนะคะเนี่ย งามเลยค่ะ ดู นี่ช่อนี่ นี่จ้ะ ผลงานของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะ จังใดก็ ฝากติดตามช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กนำแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สาวอีสานนำแน่เด้อจ้า ดนๆสิได้มาเฮ็ดวิดีโอจ้ะพี่น้องจ้า จังใดก็ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ